โดนหักคะแนนมายีพิกซี่เธอกำลังทำให้
ไม่รู้อะแต่ว่าฉันเรียกพวกศาสตราจารย์ว่าคุณลุงอะ
เอ๊ะ
เธอจะบอกว่าเขาแก่เหรอ
ไม่แต่ว่าฉันนับถือเธอฉันจะเรียกว่าคุณลุงนั่นหรือเปล่าพี่น้อง
เอ๊ะ นั่นใช่หรือเปล่านะ
ไปดูสิฉันข้าวหมา
เธอเรียกฉันว่าอย่างไงนะอีบ้านี่ฉันอยากจะหยุมหัวแก พวกหนูคุยอะไรกัน
ไม่ค่ะจริงๆนะเนี่ยแป๊บนึงนะแล้วพี่ก็พริบตาก่อน
นี่พวกเธอออกมาได้ยังไง นี่มันสาม
เฮ้นี่มันน้องสาวน้องชายของฉันแม่วิชกิลลี่ให้ตายเถอะเป็นอะไรบ้างหรือเปล่านะจะมีถึงว่าเธอบ้างไหมศาสตราจารย์คะเดี๋ยวบอกแล้วว่าเป็นแบบนี้นะคะให้ตายนะ
ได้เลยค่ะศาสตราจารย์
อย่าบอกนะอยู่ฮัมมิ่งเบิร์ด
หน่อยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวสำคัญ
ไหนมานี่สิแบบว่าชื่ออะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยกันนะ
สวัสดีนะพี่
อ่ะศาสตราจารย์
พูดคุย
อะไรนะคะ
พูดคุย
เดี๋ยวให้เอลจัดของให้เพื่อนๆของเธอ
ถ้าไม่พูดคุยก็จะไม่มีชุดนักเรียนนะ
ค่ะศาสตราจารย์
จะคุยกับฉันหรือเปล่านะ
ก็รุ่นพี่เป็นเอลฟ์นะคะใช่เมื่อกี้ศาสตราจารย์บอกแบบนั้นนะคะ
ฉันไม่ได้เป็นเอลอะ
ก็เมื่อกี้ศาสตราจารย์บอกว่าจะให้น้องหนูแบบว่าคุยกับเอลฟ์นะคะ
รอรับของจากเอลก่อนนะใช่เราค่อยคุย
เราคุยกับเอลฟ์เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวฉันจะติดต่อให้เราสักครู่นะ แบบว่าอยู่บ้านเดียวกับฉันเหรอแบบฮัมมิ่งเบิร์ดหรือเปล่า
ใช่ฉันอยู่ฮัมมิ่งเบิร์ด
เลยเหรอ
อบอุ่น
โอ้ฉันรู้สึก
เรียบร้อยมีระเบียบและอ่อนโยนตระกูลเอเรบัสจะต้องยิ่งใหญ่ที่เดอะฮัมมิ่งเบิร์ดตระกูลเอเรบัส
ฉันรู้สึกหดหู่
ไม่พูดแบบนั้นหรอก
มันจะอบอุ่นยิ่งกว่า
ใช่บ้านอบอุ่น แต่ฉันหดหู่
อุ่นแน่นอนเลย
ตระกูลเอเรบัสเนี่ยขำอ่ะ เอเรบัสจะยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก
อยากทำความรู้จักรุ่นพี่เยอะๆจังเลย
อย่าได้
เดี๋ยวได้รู้จักเยอะเลยนะ
กินเลี่ยนรู้มั้ย
รุ่นพี่คงจะใจดีแน่เลย
รองเท้าใช้ได้นะ
นี่น้องของ
นี่สเตฟาน
ว่าไง
นี่ถ้าเธอเรียกชื่อฉันแบบนั้นอีกรอบรู้มั้ยสิ่งที่ฉันจะทำกับเธอคืออะไรน่ะฉันจะหยุมหัวเธอแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็เหวี่ยงลงไปที่ข้างล่างปราสาทนะยายพิกซี่หรือเปล่า
พี่เขาบอกว่าให้เรียกเธอว่าชามข้าวหมาหนึ่งชามข้าวหมาสองชามข้าวหมาสาม
นะ นี่
ไม่ได้พูดด้วยซ้ำนายเป็นคนพูดแต่สเตฟาน
สเตฟานถ้าจะทำแบบนี้อยากจะเปิดศึกกับตระกูลเอเรบัสใช่ไหมรู้หรือเปล่านะว่าเกิดขึ้นอะไรกับการที่ได้ดาวตกนั้นหรือเปล่าฮะว่าพ่อฉันสนับสนุนโรงเรียนแค่นี้ขนาดไหนนะถ้าทำแบบนั้นนะพวกนายแย่แน่นะฉันถูกไล่ออกจากกระทรวงรู้หรือเปล่านะ
เลย
ฉันว่า ฉันว่าเธอก็แก่แล้วแต่ไม่คิดว่าน้อง
เฮ้
เธอจะแก่กว่านี้นะ
ตายเถอะพูดจาแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ย
ศาสตราจารย์คะ หนูมีเรื่องที่รับไม่ได้ค่ะ มีคนพูดจาว่าร้ายต่อตระกูลหนูค่ะศาสตราจารย์รบกวนศาสตราจารย์ทางนี้ด้วยค่ะทางนี้ค่ะศาสตราจารย์
ตรงนั้นอะ
เธอไม่ได้ผมงอก
คนนี้ค่ะ
Yes
เขาพูดจาไม่ดีใส่หนูเขาก็บอกว่าตระกูลหนูเป็นตระกูลที่เก่าแก่แล้วก็แก่งากแล้วเขาก็บอกว่าหนูใกล้จะตายแล้วที่ฉันบอกสิ่งนี้ทำแบบนี้ได้ยังไงก็ว่าหนูได้แบบพิกซี่เป็นพยานให้กับหนูได้ค่ะศาสตราจารย์หนูไม่ยอมนะคะต้องลบคะแนนชีวิตแต่แบบนี้กับหนูได้ยังไงหนูไม่ยอมเป็นอย่างมากศาสตราจารย์ต้องช่วยหนูนะคะกับเรื่องราวแบบนี้หนูไม่ยอม
หยุดก่อน ใครกับใครนะ
ซอนย่าซอนย่าหมอนี่
ใช่ซอนย่า
ผมซอนแจครับไม่ใช่ซอนย่าแล้วก็
คือใครใครดูถูกตระกูลใครนะ
ผมไม่ได้ดูถูกตระกูลนะ
คนนี้
ชามค่ะ
เอาตอน
เขาเรื่องถูกตระกูลหนูค่ะศาสตราจารย์หนูไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
เขาบอกว่าซัมเมอร์
หนูเสียใจเป็นอย่างมากนะคะศาสตราจารย์เรื่องนี้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
เราไม่เอ่ออย่างแรกเลยก็คือว่าเราไม่
ผมไม่ได้ทำนะ
ถึงเอ่อทรงผมของคนอื่นแบบนั้นซึ่ง
เอาเรา
เรา
พิกซี่เหมือน
ศาสตราจารย์ฟังผมบ้างไหมครับเราว่า
ฟังฟังเดี๋ยวพูดมาพูดมาพูดมา พูดมาพูดมา
เขาว่าอะไรตระกูล
พอฉันฟังก็ไม่พูดเอ้า
เขาว่าอะไรตระกูลฉันแม่ลี่ฉันไม่ยอมเขาว่าฉันเขาว่าตระกูลอะไรบ้างศาสตราจารย์ช่วยหนูนะคะเขาพูดแบบนี้ได้ยังไงตระกูลหนูเป็นตระกูลสูงส่งในกลับมาเรื่องราวแบบนี้หนูมีพยานด้วยนะคะสเตฟานีกับพิกซี่จะเป็นพยานให้กับหนูได้
บอกว่าผมเป็นตัวตลก
เราเราก็ไม่ควรจะบอกว่าใครเป็นสีตาแล้วเราก็ไม่ควรบอกว่าผมสีขาว
แต่ว่าหนูไม่ได้
คน แก่แล้วเราก็ไม่ควรพูดถึงตระกูลใคร
นี่สเตฟานีพิกซี่ฉันพูดแบบนั้นหรือเปล่านะ
เราไม่ควรที่จะพูดอะไรแบบนั้นกับนักเรียนคนอื่น
แบบนั้นไม่ได้พูดกินเลียนกินเลียนกินเลียนเมวิสมันนี่บอดี้ว่าตระกูลเอเดบัสของเรากินเลียนเมวิส
กิเลียน
ไอ้บอดี้มันว่าตระกูลเรา
ของเธอช่วยปัดฝุ่นหน่อยได้ไหม
ปัดจะไม่รู้จะปัดยังไงแล้วฉันเหนื่อยที่จะปัดมันแล้วด้วยซ้ำตรงนี้ลมหนาวมันเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะเกินไปไม่เป็นไรอ่ะ
ศาสตราจารย์
คุณอาจจะอยู่ที่ปากเธอหรือเปล่า
อืมว่ายังไงคุณชัมเมอร์
ขอ พูดหน่อยค่ะ
ใจชามข้าวหมาสอง
หนูไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมเขาต้องว่าร้ายตระกูลหนูขนาดนี้ เกียรติของตระกูลหนูอยู่ที่ตรงไหน
ไปที่อื่นได้ไหมตรงนี้ฝุ่นเยอะชะมัดเลยฉันไม่อยากให้คนอื่นเห็นฉันมีฝุ่นอยู่บนหัว
หนูเสียใจมากหัวใจของหนูที่บอบบางมันกำลังร้าวฉานเมวิสฉันกำลังเล่นละครอยู่เธอเห็นหรือเปล่าเนี่ยอีบ้านี่
ผมก็บางนะครับศาสตราจารย์เขาบอกว่าผมแว่นสีตา
ไอพี่ต้องว่าฉันแบบนี้ด้วยตระกูลอะไรวะจะไม่ว่ากันเองหรือเปล่าเรื่องชะมัดเลยอยู่เนี่ย
แต่ ที่ผมไม่แค่ เมื่อกี้เพิ่งสะท้อนออก
เออ
อ๋อเหรอ
โอเคโอเคก็ฉันขอให้เอออย่าพูดถึงตระกูลใครที่แบบว่าไม่ดีแบบนั้นใช่เราก็
ผมไม่ได้พูด
ไม่ควรจะเรียกคนอื่นว่าคนที่ใส่แว่นว่าสีตาด้วยใช่เพราะฉันก็สีตาใส่แว่นใช่
นะครับ
หัวใจบอบบางรับไม่ไหว
ก็เลยขอให้ทุกคนคุยกันอย่าง ดีๆนะใช่แล้ว
โอ้ได้ค่ะยังไงเราก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วนะคะเดินฮัมมิ่งเบิร์ดรักกันค่ะศาสตราจารย์
ใช่อยู่บ้านเดียวกันต้องรักกันไว้ใช่
เราจะไม่ทะเลาะกันแน่นอนค่ะ
ของที่นี่
The Humming Birds เอาล่ะน้องพี่ สภาพดูไม่ได้ทั้งคู่เลยนะ
บ้านเธอน่าจะมีกิจกรรมบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมบ้านก่อน
เออได้ค่ะแม่แม่กินเลี้ยนมานี่ก่อนสิฉันคิดว่าทั้งสองคนควรจะจัดระเบียบเสื้อผ้าแล้วก็ปัดฝุ่นเป็นจำนวนมาก
ปัดแล้วหลายรอบแล้วแต่ว่ามันไม่ได้นะรู้มะ
เธอต้องปัดหลายๆชิ้นส่วนโอ้ตายจริง
เจ๊พี่กินเลียนฉันไม่เข้าใจ
เธอจะทำแบบนี้บีสามเธอไม่ควรทำกับบีสองแบบนี้รู้ไหม
ไม่ได้ตั้งใจด้วยดอก
สุขุมนุ่มลึกไหน
รู้มะ
ฉันอยากได้ยินเสียงกินเลียนลูเซียสเอเลบัส
ฉันกินเลียนลูเซียสเอเรบัส
ก็แนะนำตัวปัดฝุ่นก่อนนะมอมมากเลย
ปัดอยู่หน้า เบบี้เบฟิเลียเอเลบัส
โอ้ โอ้ดูดีแล้ว เอาละหันหน้ากลับมา สวัสดี ฉันจะมาจากเอเลบัส
เก็บมือก่อน เก็บมือยังไงอ่ะ
เธอจะต้องไล่เวท ขึ้นมาไล่เวท เอฟ สาม พับมืออย่างเรียบร้อย เราเป็นตระกูลชนชั้นสูงในราชนิกูลราชวงศ์อันดับหนึ่งของโรงเรียน DURMSTRANG พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
นี่ฉากไม่สวยเลยขยับมาทางนี้อีกนิดนึง
มือยังไงสอนเก็บมือก่อน
ตรงนี้ จะบอกให้แกไล่เวท เอฟ สาม บี สาม
แล้วไง
แล้ว
นี่ไงมันก็มีพับมือ
เมลิส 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 ลิส เมลิส ใช่
พับมืออันไหน
มันชื่ออะไรอย่าพูดสิพี่ฉัน
มันชื่อพับมือน้อง
มันมี เอฟ สาม สองแบบอะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือว่าแบบ
มันเป็นแบบทางขวาใช่ พับมือหมายเลขเจ็ด
อ๋อฉันเห็นแล้วพับมือเอาพับมือจริงๆน่ะ
เอาล่ะ ยืนเรียงกันให้เรียบร้อย น้องๆตระกูลเอเดบัส
ได้สิพี่ชาย
อีฉันอยากเป็นลูกหลงบ้างเนี่ย
นี่
ฉันก็คล้ายๆ
เอาไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้จะเป็นตระกูลเอเดบัสตระกูลของฉันเนี่ยไอ้ตายเถอะพวกนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
อยากร่วมมือทุกคนละกัน
อ่ะฉันถ่ายรูปด้วยเพราะแต่
ฉันไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่ใช่ไม่ได้สเก็ตบ้าที่สอนออกไปนะฉันจะสเก็ตกับตระกูลเอเลบา
ฉันจะจะป้าตระกูลเอเดบัสเท่านั้น
ฉันอยากเป็นเอเลบ้า
ขออนุญาตนะคือ
โอ้ว่าไงคะศาสตราจารย์
น้องๆที่มาใหม่ยังไม่รู้กฎก็ไปฟังกฎจากรุ่นพี่ที่บ้าน
โอ้เดี๋ยวหนูจะดูแลทุกคนเองนะคะศาสตราจารย์ไม่ต้องเป็นห่วง
นะ
ปีหนึ่งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ปีหนึ่งหมดเลยจ้า
ปีหนึ่งหมดเลยนะครับ
อืมพอดีมีรุ่นพี่เขาจะอธิบายกฎอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้ได้ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ได้ ค่ะเดี๋ยวหนูจะเดินกลับไปที่บ้านค่ะศาสตราจารย์ ไว้พบกันค่ะศาสตราจารย์
พบกันครับศาสตราจารย์ว่าแต่ว่าเราจะไปตัดผมหรือว่า
โอเคพาไป รับฟังกฎเลยนะ เดี๋ยวจะมา
มันคิด
บอกว่าไม่รู้กฎ
โอ้ยอย่างนั้นรีบไปก็ได้งั้นเราไปก่อนก็ได้น่ะ
ไปกันเถอะ
เอาล่ะอย่างนั้นเราไปรับฟังกฎก่อนก็ได้ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
ใช่
ขอบคุณครับศาสตราจารย์ไม่มีศาสตราจารย์แล้วก็เราคงไม่รู้
ใช่ฉันชื่อกินเลียน
นี่คือกิลเลียน
ลูเซีย ชาเมื่อเช้า
ว้าว
ไม่ใช่อะไรนะ
เลวิส
ใช่
เมฟิเลีย
ลืมมันไปซะฉันกินเลียนลูเซียสเอเรบัสใช่
สวัสดีดีรู้จักนะเก
เรื่องว่า
เลวิส
โอเค
ฉันเป็นน้องคนเล็กหน่อยกินเล่นเป็นพี่คนกลางแล้วก็ซัมเมอร์เป็นพี่คนโต
ทางนี้ เอ่อรุ่นพี่คุณอยู่ทางนี้อ่ะใช่
โอ้ยอยู่ทางไหนคะศาสตราจารย์ทางไหนคะศาสตราจารย์ไม่ได้บอกว่าเราอยู่ตรงนั้นแต่ศาสตราจารย์ค่ะ
ที่เป็นพี่
ไม่ได้เดี๋ยวเราก็พูดบอกว่าเราอยู่ตรงนั้น
โอเคอยู่ในความสงบแล้วก็ตั้งใจ
สงบค่ะเด็กๆไม่สงบมาเป็นเด็กเรียบร้อยไม่ชอบที่อายนะคะจะเสียงดังแบบนั้นนะทุกคนนะ
สวัสดี
ค่ะศาสตราจารย์พวกเราทุกคนรอจะฟังกฎนะ
อยู่ อยู่อยู่ในความสงบก่อนอยู่ในความสงบให้พี่เขาพูดกฎก่อนว่าเราควรรู้กฎอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
อือฮึ
โอเคนะอยากรู้เรื่องอะไรนะ เรื่องกฎใช่ไหม
ก็กฎไง
อย่างเลยค่ะ
ก็อธิบายกฎ
เราเพิ่งเข้ามาใหม่ เป็นแบบว่านิวบี้
เอ๊ะตายจริงมีคนล้มมีคนหมดสติค่ะ
โอ้ยคุณชามเมื่อเช้า
ก็เขาหมดสติรุ่นพี่ไม่แหกตาดูหรอคะเขาโดนเขาโดนหินดูดไปแล้วค่ะ
รบกวนสงบป่าสงบทำสักห้านาทีได้ไหมฉันขอร้อง
โอเคค่ะเราขอร้องอย่าไปพูดอะไรนะอย่าไปไม่ได้เขาพูดถึงตะกุนอะไรแบบนี้ไม่ได้ยินเรื่องแต่ว่าแต่โกนฉัน
ขอให้ทุกคนเอออยู่ในความสงบแล้วตั้งใจรุ่นพี่เขาอธิบายกฎก่อนนะใช่
เราทราบค่ะศาสตราจารย์
โอเค
ช่วยด้วยนะ
รับทราบครับ
รับทราบครับ
ใช่เถอะ
ทางที่ดีนะคือที่อธิบายกฎเขาจะได้ไปสเก็ตภาพรวมกัน
โอเค งั้นก็อย่าเข้าปราสาทเกินเที่ยงคืนอย่างที่แจ้งไป เห็นใครเล็ดลอดออกไปก่อนแบบว่าหลังเที่ยงคืนก็ตัวใครตัวมันอ่ะ ฉันไม่ยุ่ง แต่อย่าทำให้คะแนนบ้านหาย โดยเฉพาะเด็กฮัมมิงเบิร์ด
รับทราบค่ะ
ครับเด็กดีเรียบร้อยพูดน้อยอ่อนหวาน
แล้วทำให้พวกบ้านอื่นหักคะแนนแทนได้ไหมคะรุ่นพี่คะ
แล้วแต่เธออะเธอคิดเอา
เยี่ยมไปได้ค่ะ คิดได้ใช่ไหมอย่างนั้นมีอะไรอีกคะที่ควรรู้ อันนี้คือหนูรู้อยู่แล้วนะคะศาสตราจารย์ศาสตราจารย์แบบว่าให้หนูมาฟัง
ไม่มี แล้วก็ไม่ควรเข้าเขตห่วงห้ามทุกที่อะที่เขาห้ามอะนะ เพราะ
แล้วที่ไหน
ว่าเวลาโดนหักคะแนนแบบว่า
บ้างคะที่
ยกยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ป่าต้องห้ามอะ
เอ๊ะป่าต้องห้าม
ป่าต้องห้าม
ป่าต้อง
ป่าต้องห้าม
อยู่อยู่อยู่ในความสงบก่อนอยู่ในความสงบก่อนยังอธิบายไม่จบอธิบายไม่จบอธิบายไม่จบอย่าพึ่ง
เย็นความสงบ
แต่คือผมอยากทราบนะครับว่าป่าต้องห้ามเป็นแค่ชื่อ หรือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามครับ
เป็นสิ่งต้องห้ามเนี่ย
ห้ามพลาด
กูสงสาร
ออกโค้ด
กูสงสารทำให้เวิร์ด
ไม่รับประกันว่าเข้าไปแล้วจะกลับมามันเหลือแขนขาหรือมีชีวิตหรือเปล่านะแต่
โอเค คุณอธิบายหัวข้อต่อไปต่อเถอะใช่
ถ้าไม่มีอะไรก็ตามนี้แหละครับ ส่วนเรื่องต่อไปก็ขอให้เป็นรุ่นพี่คนอื่นแล้วก็ศาสตราจารย์ท่านอื่นเถอะครับ เพราะว่า
จริงหมายความว่าไง
เพราะปกติแล้วส่วนมากผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการทำคะแนนบ้านหายด้วย ไม่ค่อยรู้เหมือนกันครับ
โอเค งั้นถือว่าพวกคุณรับรู้ไว้เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวคุณค่อยไปรู้กันในบ้านต่อแล้วกันนะ โอเคเชิญไปสเก็ตภาพกันต่อได้เลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เขาคุยกันเรื่องกฎอยู่นะ
มาแล้วนะครับศาสตราจารย์ขอบคุณมากเลยครับ
เชิญ ทยอยไปสเก็ตภาพกันต่อได้เลย
ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะศาสตราจารย์ขอบคุณนะคะ
ขอรวมตัวตระกูลเอเรบัสหน่อยตระกูลเอเรบัสเท่านั้นแค่ตระกูลเอเรบัสเท่านั้นตระกูลอื่นไม่ต้องมาตามมาฉันต้องการแค่ตระกูลเอเรบัสเท่านั้น
สเก็ตภาพกันก่อนเลยฉันสเก็ตภาพกันทีหลังแล้วกันนะ เลยนะรออยู่นะ
เราจะต้องหาพื้นที่
ต้องห้ามพลาดหรือเปล่าเราต้องไปหรือเปล่าอะ
ห้ามพลาด
สวยนะทำไมเธอไม่สเก็ตภาพ
นี่ฉันชอบตรงนี้ เมลิส ไม่ใช่เมลิสด้วยซ้ำเมลิสกินเลียน
เดี๋ยวเราค่อยสเก็ตภาพ
เอวิส เมฟิเลีย เอเลบัส
พร้อมหรือยังน่ะ สวัสดี ฉัน พี่คนโตชามเมอร์ชามเอเลบัส
สเก็ตภาพกันอยู่นะเหลือกันก่อนนะ
นี่มีคนมาเข้าสิงของเราได้จ้าไม่ได้เดี๋ยวทำแบบนั้นได้ยังไงเดี๋ยวไม่ได้ทำแบบนี้เดี๋ยวทำแบบนั้นได้เดี๋ยวทำแบบนี้จะได้ยังไง
ฉันกำลังพูดกันอยู่
จริงกันนะ
ในโลก
เมวิสเธอจัดการซิอย่างนี้น่ากลัวชะมัดเมวิสน้องพี่
กลัวมากนะกลัว
ฉันนึกว่าเธอเรียกคนที่ผมขาวเหมือนกับเธอ
เอ๊ะ
แล้วก็แอบผมขาวนะเห็นไหม
ฉันเรียกคนในตระกูลเอเลบัส
แบบว่า
ไม่รู้
เทศบัสเลยอ่ะ
ผู้ชาย
นายตัดผม
ใจ
มากเลยอ่ะ
ฉันตบหน้าฉันด้วย
นี้
ฉันจะไปหาทางไปป่า
เอ๊ะ
หาเบื่อด้วยนะฉันขอ
น่า
ใช่หาเบื่อด้วยนะฉันขอแบบว่า
เผื่อด้วย
แป๊บเดียวอ่ะ
ทางไหนดีเนี่ย ตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงนี้จะคิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีใครมา
ใช่ไม่ได้สักที
นี่สเตฟานีช่วยออกไปจาก
ชื่ออะไรนะ
ซีนก่อนได้ปะ
เธอชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะนี่เหรอนาย
สเตฟานี่ชื่อนายสาวมากเลยนะ
ใช่ออกสาว
สาวสเตฟานมีคนเติม
เกินไปหรือเปล่า
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะตามไปออกไปก่อนนะรู้ปะ
เอาเลยพี่
เอากินเลียนมายืนดีๆเราต้องพูดลำดับขั้นของการเป็นบุตรคนที่เท่าไหร่ด้วยโอเคมะสามสองสวัสดี ฉันบุตรคนที่หนึ่งของตระกูลเอเรบัสฉันชื่อชามาชามตระกูลเอเรบัสที่ยิ่งใหญ่
สวัสดี ฉันบุตรชาย ของตระกูลเอเรบัส คนกลาง กินเลียน ลูเซียส เอเรบัส
สวัสดีฉันบุตรคนเล็กที่สุด คนสุดท้องของตระกูลเอเลบัสชื่อว่าเมวิสเมฟิเลียเอเลบัส
ขอ
พวกเรา
โทษนะ
สามพี่นี่เราจะมาพูดทำไมเนี่ยที่ไหนเดี๋ยวรุ่นพี่เราจะบอกว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยรุ่นพี่จะมาทำอะไรแบบนี้กันจะได้ยังไงที่ไหนเดี๋ยวมันจะจบลงมาได้เนี่ยเอาสวัสดีค่ะรุ่นพี่ค่ะ
จะห้าทุ่มแล้วน่ะ ใช่แบบว่าเข้าไปในบ้านน่ะ
เออได้ค่ะรุ่นพี่งั้นเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
โอเค น่ะได้น่ะ
เอาใหม่
พิกซี่อย่าลืมเข้าบ้านนะ
แล้วอีกสิ
กูไม่ไหว
นี่ เอเรบัสที่หนึ่งพูดสิ
ฉันกำลังเรียกสติสัมปชัญญะกลับมา จริงๆแล้วเมื่อกี้ก็น่าจะมีคนตัดได้นะฉันคิดว่าเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ <coughs> พวกเราตระกูลเอเรบัสฉันจะทำให้ที่โรงเรียนเราจะแต่งตระกูลเอเรบัสจะต้องเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ ตระกูลเอเรบัส
ไม่ได้ฉันคิดว่าเวลาฉันพูดเสร็จเธอจะต้องหัวเราะแบบตัวร้ายเพราะเราร้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่ The Hummingbirds คิดงั้นหรือเปล่า ไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวฉันจะพูดประโยคเปิดแล้วเธอก็หัวเราะแล้วตามด้วยกินเลี่ยนโอเคมั้ย
ไม่จริงๆแล้วมันต้องเธอเป็นหัวเราะและตามด้วยกินเลี่ยนตามด้วยฉันตั้งหาก
อ่ะฉันต้องหัวเราะเหรอ
ได้แล้วต้องหัวเราะกันสามคน
เราต้องฝึกหัวเราะก่อน
หัวเราะน่ะใช่ฉันไม่หัวเราะเธอหัวเราะกันเลยสองคน
เมลิสไม่ใช่เมลิสด้วยซ้ำเมวิสกินเลี่ยนไม่ยอมหัวเราะ
ฉันคิดว่าจะไม่หัวเราะ
จบแล้วเราต้องไปป่าต้องห้ามกันแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้
ต้องไปแล้ว
ต้องไปตรงนู้นแล้วพิกซี่
เราต้องบอกว่าให้ฉันหาคาถาอะไรของเธอน่ะคาถาคำถามคาถาอะไรไม่รู้
ว่าจะไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราต้องรีบไปแล้วตอนนี้หรือเปล่านะ
มาแล้ว แล้วฉันก็ขับไปสิบห้าคะแนนแบบงง
ให้ตายเถอะไปเรียกแบบว่าศาสตราจารย์ว่าคุณลุงไม่ได้รู้ป่ะศาสตราจารย์
ให้มาถามเธอ
นี่เธอได้ไปใกล้สิทธิ์กันหรือยังน้องพี่ทั้งสองคน
ไม่มีฉันไม่
ไม่มีเราจะเข้าไปในป่าได้ยังไงเราจะตายหงไปหาหรือว่าเราจะโดนจุดสังเวยอ่ะรู้ป่ะ นี่แต่ว่ายีน่าจะคิดว่ายีน่าจะช่วยได้หรือเปล่ายีผมขาวคนนั้นน่ะ
คนไหนอ่ะ
ผมขาวหมดเลย
สเตฟานี่
นี่แล้วลงทางไหนอ่ะ
ไปยังไงอ่ะที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
นี่คืออะไรสุสาน
นี่กุญแจนี่เหรอ
ฉันคิดว่าเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะถ้าใส่ชุดนี้เราจะถูกทำโทษหรือเปล่า
ฉันมีแค่ชุดเดียวด้วยซ้ำเนี่ยอยู่ในฟอร์คัสสันนะฉันมีแค่นี้อ่ะ
นี่ไงเราใส่อ่ะแต่ชุดนี้เขาก็ไม่รู้นี่นะว่าเราอยู่บ้านไหนอ่ะ
จริงเอาล่ะ
การที่เขาไม่รู้ก็ถือว่าดีนี่นะ
ถูกต้องว่าแต่จะเป็นยังไงล่ะทีนี้
อ่ะแล้วเมื่อกี้เธอบอกว่าเราจะไปดูลาดลาวอ่ะ
แล้วลาดลาวของเขาคือไปแล้ว
อ้าวแล้วเขาไปยังไงอ่ะเขียนจดหมายได้หรือเปล่า
สิ่งที่ฉันอยากรู้เลยอ่ะคือฉันจะเอาคาถาอะไรจากไหนหมายถึงว่าเสือจันให้มาเอาที่เธออ่ะ
เอาที่ฉันอะไรฉันยังไม่มีอะไรเลย
ฉันก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
นี่ยันนั่นอยู่นั่นหรือเปล่าเนี่ยผมขาวคนนั้นฉันเจอแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะใช่ไหม
ไปสิไปสิไปสิ โอ้
ไม่ใช่สัจจานไม่ใช่ด้วยซ้ำนะใครก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นพี่นะรู้หรือเปล่านะนี่กินเล่นวิ่งไปไหนแล้วนะกินเล่น
กินเลียดดิ
กินเล่นนั่นรุ่นพี่ด้วยซ้ำพี่ตายเถอะ
นี่เราต้องไปตรงไหนอ่ะ
อ่ะฉันจะพูดเรื่องกฎคร่าวๆให้ฟังก่อนก็คือ ถ้าสมมติเราออกอยู่แบบว่าอยู่นอกหอนอนยามวิกาลเราจะถูกลบห้าสิบคะแนนบ้าน
ไปก่อนไหมฉันว่า
เอายังไงดีอ่ะอย่าเพิ่ง
ไปจากตรงนี้อ่ะพูดไปไหนอ่ะ
กลุ่มคนที่เหลือเขาไปกันหมดแล้ว
ไม่แต่ว่าเพื่อนๆเราไปกันหมดแล้ว
เราไปทางไหนนะ
แล้วอ่ะ
แล้วเราไปทางไหนล่ะ
รุ่นพี่คะ
อ๋อหวัดดีนะ
สวัสดีค่ะคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอตั้งนาน
เย้
พี่คนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะทุกคน ว่าแต่อันนี้บ้าน Hummingbird หมดเลยหรือเปล่านะ
โอ้ไม่ ไม่ใช่นะคะ มีแบบว่า White Dragon แล้วก็ Viper Black ด้วยนะคะรุ่นพี่
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ แบบว่า
มีแต่ Black Viper นะ
โอ้นั่นแหละค่ะ Black Viper นั่นแหละค่ะ
จะไม่ค่อยถูก
แต่ว่าทางไปป่าต้องห้ามอยู่ตรงไหนแล้วคะ ได้ยินว่าพวกเด็ก เอ่อที่มาจากบ้าน The White Dragon เขาซุบซิบนินทากันว่าจะไปที่นั่นนะคะรุ่นพี่คะ
ใช่แล้วนะครับรุ่นพี่
ว่ามันไม่สมควรที่จะไปนะคะโดยเฉพาะเวลานี้นะ
อือหือ
ใช่ค่ะยามวิกาลแล้วเพิ่งแบบว่าเดินทางมาหนูกลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายแล้วก็สูญสิ้นชีวานะคะรุ่นพี่
เศร้าจังเลย
ไอ้ตายแต่ถ้าเขาตายไปจะทำยังไงถ้าเขาโดนโทรทำลายหรือว่าแมวว่าหนูตัวอะไรตรงนั้นที่อยู่ในนั้นจะต้องทำร้ายแล้วก็กลับบ้าน
อันตรายมากเลยไม่คิดเลย
เราต้องไปรีบแจ้งศาสตราจารย์หรือเปล่าคะรุ่นพี่คะ
อืม ถ้าปล่อยไว้ให้แบบว่าศาสตราจารย์อืมไปแจ้งก็ดีนะ เขาจะได้โดนหักคะแนนบ้างนะ
เอ๊ะ
ใช่
อย่างนั้นเหรอคะแต่หนูไม่อยากที่จะให้พวกเขาต้องเสียคะแนนบ้านนะคะ หนูแค่เป็นห่วงชีวิตพวกเขา รุ่นพี่เราไปช่วยเขาดีไหมคะ
เออแล้วเธอรู้ทางไปเหรอ
อ้าวแล้วรุ่นพี่ไม่รู้เหรอคะ
มันด้วย
อืม ไม่รู้นะ
เอ๊ะ รุ่นพี่อยู่มาสองปีการศึกษาแล้วไม่เคยไปที่ป่าต้องห้ามเหรอคะ
อืม ถ้าจะบอกว่ารู้ก็รู้ได้ แต่ว่า
เอ๊ะ
ถ้าฉันพาไป พวกเธอก็ไม่รู้สิ ฉันไม่รับประกันความปลอดภัยนะ
โอ้
การเตือนอย่างนี้นะคะ
แต่คุณในบัสดูแลดูแลตัวเองได้นะคะ
โอ้
ฉันไม่มีอะไรด้วยซ้ำตอนนี้
แบบนี้
เอ๊ะด้านหลังนั้นคือใครนะคะรุ่นพี่คะ
เออยายนั่นไม่ต้องไปคุยด้วยหรอกอะ
เอ๊ะตายจริง เมวิสจะลองไปคุยกับเขาสิ
ชามไม่อยากคุยเลยเมื่อกี้
เมวิส ไปคุยกับเขาสิน้องพี่
มันอยากจะคุยใช่
ผมสีชมพู
เอ๊ะตายจริง
ไม่ไม่ถูกกันเหรอ
ทำไมเขาว่ารุ่นพี่แบบนั้นนะคะ
ช่างเถอะแบบว่าไม่ต้องไปคุยหรอกยายนั่นเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ฉันก็ไม่อยากคุยกับเขานะ
อย่างนั้น เราเดินไปดูแค่ข้างหน้าป่าดีไหมคะรุ่นพี่หนูกลัวว่าเด็กๆจะได้รับอันตรายนะคะ
อืม ที่จริงถ้าเรามองจากตรงนี้ก็เห็นแล้วนะ
ตรงไหนเหรอคะไหนวะป่า
ด้านหน้ารู้เหรอคะ
อืม
แล้วจะลงไปยังไงเหรอคะรุ่นพี่
กระโดดลงไปเลย
เอ๊ะ
ไม่เอาโดดไปก็ไม่มีชีวิตแล้ว
กลัวอะ
คงไม่มีใครทำแบบนั้น เราเข้าบ้านกันดีไหมน้องพี่กินเล่นเดอะเวส
เหมือนว่าข้างหน้านั้นจะมีป่านะ แล้วก็มีสถานที่ลึกลับที่อยู่ใต้น้ำนะ
อุ๊ย
เหมือนยายนั่นจะรู้ดี
สถานที่ลึกลับใต้น้ำงั้นเหรอคะ
ใช่นะ
มัน
แบบว่าลองถามยายนั่นดูสิ
แต่เมื่อกี้รุ่นพี่บอกว่าไม่ให้หนูไปคุยกับเขานี่คะ
เธอก็รู้ดีไม่ใช่หรือไง
ก็ถ้าอยากรู้นะ
วิไซเรนเหรอ ไซเรนเหรอ
อืม แต่แค่ว่าตอนนี้
ใต้น้ำอีกแล้ว
ลงไปที่ไฮพาเทียไม่ได้นะ ที่หมู่บ้าน ตอนนี้พวกเราเลยยังไปที่ป่าไม่ได้ เพราะว่าทางเข้าป่าเหมือนจะอยู่ที่ไฮพาเทียนะ
อ๋อ รับทราบแล้วค่ะ อย่างนั้นแล้วเด็กที่เดินทางไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะเธอเห็นว่าเขาไปจริง ๆ หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจนะคะ เห็นพวกเขาพูดกันที่หน้าบ้านพวก The White Dragon นะคะ
อืม
พวกเขามีพฤติกรรมที่แปลกๆ แล้วก็ทำตัวผงผางไม่รักชีวิตเลยค่ะรุ่นพี่คะ
อืมอืม
อืม หรืออาจจะแค่ปลุกปั่นให้แบบว่าบ้านอื่นเกิดความสงสัย แล้วก็พาพวกเธอเสียคะแนนหรือเปล่า เพราะตอนนี้
ไอรีน่าจะไม่มา
ไวท์ดราก้อนก็โดนหักคะแนนข้าง
ไอรีน่าจะรอนู่นโบบาตง
อืม
รับทราบค่ะ
บ้านนั้นอาจจะเป็นบ้านที่แบบว่ากำลังจะดึงทุกๆบ้านลงไปด้วยนะ
เอ๊ะ หมายความว่ายังไงคะ ดึงทุกๆบ้านลงไปด้วย
คะแนนบ้านเหรอมั้ง แบบว่าต้องระวังไว้ให้ดี อย่าเชื่อคำแบบว่าปลุกปั่นนะ
รับทราบค่ะ แล้วเราแบบว่าสามารถใช้ใส่ชุดปกติทั่วไปในวันไหนได้บ้างคะรุ่นพี่
เสาร์อาทิตย์น่ะ
เอ๊ะ
นั่นไอซาดีหว่า
อันเพื่อนพวกเธอหรือเปล่า
โอ้ไม่แน่ใจนะคะไม่คุ้นหน้าเลยนะคะ เพื่อนเธอหรือเปล่านะ
ใช้
พิกซี่
ความรุนแรงกับหนูเขาตบหน้าหนู
เอ๊ะตายจริงทำไมใจกิริยาที่เรามาเก้าแบบนั้นล่ะคะ
ใช่เขาบอกว่าฉันพูดมากเกินไปเขาก็ตบหน้าฉันน่ะผู้ชายเฮงซวยชะมัดเราชอบใช้ความรุนแรง